สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น PT หรือว่าบริษัทพรีเมียร์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน กับงบผลประกอบการทั้งปี หกสี่ ของตัวบริษัท จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น PT นะครับ หรือว่าบริษัทพรีเมียร์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน ซึ่งก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามเข้ามา เขาถามผมในคลิป ดี ซี เอ นะครับ ถามถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกหุ้นตัวนี้มาอยู่ในพอร์ตนะครับ ในพอร์ต ดี ซี เอ ซึ่งจริงๆผมก็เคยพูดถึงหุ้นตัวนี้ไปแล้วหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ผลประกอบการของเขาในปี หกสี่ ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองสำหรับเหตุผลที่ผมเลือกหุ้น PT เข้ามาอยู่ในพอร์ต ดี ซี เอ ของผม ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากนะครับ เพราะตอนนั้นก็มองหาหุ้นที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ตาม เกี่ยวกับสารสนเทศก็ได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ต้องเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลค่อนข้างเยอะหน่อย พื้นฐานของตัวบริษัทก็ไม่ต้องดีมากอะไรแบบนี้ตอนนั้น ก็เลยมาเจอหุ้น PT นะครับ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะตรงกับสิ่งที่ผมกำลังมองหาในตอนนั้นพอดีเลย เขาทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เขามีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างเยอะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อปี แล้วก็พื้นฐานของตัวบริษัทก็ไม่ได้แบบขี้เหร่นะครับ ก็เลยเลือกหุ้นตัวนี้เข้ามาอยู่ในพอร์ต ดี ซี เอ นั่นเอง พูดถึงปันผลของหุ้น PT นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างให้ปันผลที่สม่ำเสมอ แล้วก็ปันผลของเขาก็ให้เยอะนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีบางปีก็ให้สูงสุดถึงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าถ้าเรามีเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็จะได้เงินปันผลประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทโดยประมาณ ก็เลยถือเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องของปันผลนะครับ ซึ่งธุรกิจของเขาเนี่ยแต่ก่อนนะเขาทำเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ระบบเครื่องเสียงในรถยนต์ ผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงภายในบ้าน แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาทำในส่วนของธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งก็จะเป็นการทำผ่านทางบริษัทย่อย อย่างบริษัท Data Pro Computer System จำกัดนะครับ โดยที่ก่อนหน้านั้นหุ้น PT ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มบริษัท Premier Fiction Capital จำกัด ซึ่งก็จะมีหุ้น พี เอ็ม นะครับ หรือว่าบริษัท Premier Marketing จำกัดมหาชน ซึ่งอันนั้นเขาทำเกี่ยวกับ ปลาทาโร่นะครับ อาหารทะเลส่งออกอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีหุ้น พี อี หรือว่าบริษัท Premier Enterprise จำกัดมหาชน ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับการเงินใช่ไหม ตอนนี้ราคาก็ต่ำห้าสตางค์ด้วยนะ สำหรับหุ้น พี อี ติดเครื่องหมายอะไรสักอย่างด้วยนะครับ เข้าไปดูได้ โดยที่สัดส่วนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ณตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่งก็คือนางวิมลทิพย์พงศธร ซึ่งถืออยู่ที่สัดส่วน สามสิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าคนนี้เขาถือสัดส่วนแต่ก่อนเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าสัดส่วนก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา สำหรับบริษัท พรีเมียร์ ฟิกชั่น แคปิตอล จำกัด ก็ถืออยู่ที่สัดส่วน แปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ หุ้น PT ก็มีบริษัทไทย เอ็น วี อาร์ จำกัดเข้ามาถือด้วยนะครับ สัดส่วน สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ เรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างรายได้ของตัวบริษัทกันบ้าง ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ของตัวบริษัทนะครับ ก็จะมาจากรายได้จากบริษัทย่อยของเขา นั่นก็คือบริษัท Data Pro Computer System จำกัด โดยแบ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มบริการนะครับ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นรายได้ของตัวบริษัทของเขาเองนะครับ ของ PT นี่แหละ ก็คือค่าเช่าและค่าบริการอาคารสำนักงานนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับ ในปี หกสี่ เรามาเริ่มดูกันที่ผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ ของหุ้น PT ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบจุดสามหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดสี่เก้า ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ กำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลง ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของงบผลประกอบการทั้งปี หกสี่ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์สอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามจุดสามสอง ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สามสิบสาม สตางค์ต่อหุ้น สำหรับงบผลประกอบการทั้งปี หกสี่ เราจะเห็นว่ารายได้รวมนะครับ ก็หายไปประมาณ ยี่สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีผลทำให้กำไรสุทธิทั้งปี หกสี่ ก็ลดลงประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสาม ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุผลที่ทำให้รายได้และก็กำไรของตัวบริษัทนั้นลดลงในปี หกสี่ นะครับ ก็เกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อกระบวนการการผลิตสินค้าประเภท ไอ ที หลายๆประเภท โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่ม เน็ตเวิร์ก ซึ่งใช้เวลาในการรอสินค้านานกว่า สี่ เดือนนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของปี มันก็เลยส่งผลมาที่การดำเนินงานของตัวบริษัทนะครับ เกิดความล่าช้าในการติดตั้งและก็ส่งมอบงาน ก็เลยเป็นผลทำให้ผลประกอบการในปี หกสี่ นั้น รายได้และก็กำไรของตัวบริษัทลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสาม ต่อมานะครับ เรามาดูกันในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทในงบปี หกสี่ เราจะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดสาม ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหก เท่า ก็ถือว่าตัวบริษัทก็ยังแบกรับหนี้เอาไว้ไม่ได้เยอะมากนะครับ อยู่ระดับกลางๆนะ โดยที่เราจะเห็นว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยในปี หกสี่ นะครับ ก็ลดลงประมาณ เก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดนะครับ เราจะพบว่ากำไรสะสมของตัวบริษัทก็หายไปประมาณ สิบหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับของปี หกสาม ที่ผ่านมา ก็น่าจะเกิดจากการเอากำไรสะสมนะครับ มาจ่ายเป็นปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ กำไรสะสมนั้นลดลง โดยที่ค่า พี อี ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ ยังไม่ถึง สาม เท่าเนาะ เกือบเกือบ สาม เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลของตัวบริษัทนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่มันก็จะมีบางปีที่ให้สูงกว่านี้นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ให้ปันผลค่อนข้างสูง โดยที่หลังจากที่เขามีการประกาศงบผลประกอบการทั้งปี หกสี่ ออกมา เขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้หุ้นละ สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็คิดเป็น หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับราคาณปัจจุบัน ก็คือ หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยที่จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นใครที่สนใจปันผลของหุ้น พี ที ก็ลองไปศึกษาข้อมูลอีกทีนะครับ ยังเหลือเวลาอีกแต่ก็ไม่มากนะ ในการที่เราจะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับ แต่อย่าลืมการลงทุนทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่าหุ้นตัวนี้จะให้ปันผลค่อนข้างเยอะแต่เข้าใจว่าราคาของหุ้นเขาก็มีการปรับตัวขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับ โดยที่ราคาในปัจจุบันของหุ้น พี ที นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น พี ที ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าราคาก็มีการขึ้นมายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน เข้าใจว่าน่าจะเกิดจากการเก็งกำไรในเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับ ก็เลยทำให้ราคาของหุ้น พี ที นั้นมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างที่เราเห็นนั่นเอง ผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูง อาจจะไม่เหมาะกับการเข้ามาถือเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับ เพราะมันมีเรื่องของการจ่ายปันผลออกมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้ามาถือหุ้นนะตอนนี้ก็น่าจะมีความเสี่ยง ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่ากรอบแนวรับที่น่าสนใจจะอยู่ประมาณต่ำหกบาทลงไปเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะ ประมาณสัก ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ดี หรือราคาไม่เกินหกบาทเนี่ยถือว่าได้ต้นทุนที่น่าสนใจสำหรับหุ้น PT นะครับ ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติมอีกทีนะสำหรับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันก็มีหุ้นที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันแบบนี้ค่อนข้างหลายบริษัท ผมคิดว่าเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเปรียบเทียบกันดูดีกว่านะครับ มันยังมีหุ้นหลายๆตัวที่ทำผลงานออกมาได้ใกล้เคียงกันหรืออาจจะดีกว่ากันก็ได้นะครับ ลองไปดูเพิ่มเติมดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ